ว่ะ
เออทำไม
เลย
ทำไมแก๊งพังคืออะไรวะเออวันนี้มันหยุดไม่แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยวะว่าว่าในแก๊งไม่มีไม่ถึงสิบห้าคนน่ะ อะ
มันมันทำงานกันพี่มันไม่ยอมมากันพวกนั้น
โอ้ยเหี้ย
ฟิตไงฟิตไงช่วงนี้มันฟิตกัน
จะจะฟาร์มอย่างเดียวเลยไงสัตว์คือจะไม่สนใจ อย่างอื่นเลยไง
พี่ไปพี่ไปอุ้มหน่อยไปล้างจานกัน
แก๊งมันจะพังคืออะไรวะคุณเวส
คุณคุณถามเลยใครอยากเล่นก็ให้เล่น
เลย ไอ้เหี้ยเสน่ห์แก๊งเราหมดแล้วไอ้เหี้ยหมดหมดแล้วไอ้เหี้ยเหมือนแบบเด็กเด็กเดินน่ะไอ้เหี้ยตอนเนี้ยสภาพจังคารน่ะไอ้เหี้ย พักดีกว่ามั้งไอ้เหี้ย
กี่คนนะพี่เซิร์ฟกี่คน
คุณถามดิใครพร้อมเล่นอยากเล่นอ่ะ
โอ้ยตู้แต่ผมก็ตุกจัดเลยว่ะคุณเวสผมก็ตุกจัด ผมก็ตุกจัดเลยว่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
กระตุกแบบไม่รู้ว่าแบบว่าคอมมันกระตุกจัดเลยอะ
เดี๋ยวมีรีเซิร์ฟสี่ทุ่มอยู่เซิร์ฟน่าจะดีขึ้นรีเมืองสี่ทุ่ม
ให้แซะแบนไอ้พวกแซะไปดิมิ้นปล่อยมันแซะทำไมวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไอโชคก็อยู่ไอกะก็อยู่แต่มันไม่โผล่มา
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ ไม่ไม่เป็นที่ผมครับคอมผมครับคอมผมน่าจะมีปัญหา
ไปบอกทีซีกันนะพี่บ้านล็อกไม่ได้หลายวันละ
ช่างไม่มาทำให้ดิ
แต่เข้าใจอยู่แล้ววันนี้มันจันทร์คุณเวสแต่แต่เป็นเป็นเป็นไม่ได้เลยว่าว่าในแก๊งมีไม่ถึงสิบห้าคนวันจันทร์เนี่ยไอ้เหี้ย
เอาจริงๆนะถ้านับจาก airdrop เมื่อกี้ถึงแต่บางเสร็จปั๊บก็คือพึบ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 
มันอยู่เว้ยแต่มันไม่มามันอยู่เว้ยแต่มันไม่มาเว้ยกูก็เหี้ยแต่แต่แต่ไอ้กูไม่ได้ตามคนนอกโลกนะกูตามคนที่อยู่ในเมืองนะเว้ยแค่มาก็ได้ก็บอกว่าไม่เล่นหรืออะไรก็ได้นะเว้ยความจริงอะ
พี่ลีฟอ่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าแบบไม่มานะเว้ยกูกูกู
ใช่แต่นี่ไม่ ดักแชทไม่ตอบอะประเด็น จริงๆถ้าจะไม่มาแบบบอกถามหน่อยก็ได้ว่าเอ้ย มีอะไร นี่
พี่ช
เดี๋ยว
ร่อน
ลีฟ
รอก่อน
กับชุด
พี่มีอะไรกันเหรอ
พี่ชลีฟอยู่ไหนพี่ อยู่อยู่บ้านเหรอพี่อยู่ไหนอ๋อโอเคเห็นพี่ละ
เนี่ยมาเพิ่งมาพร้อมร่อนเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่แฮกตาดูบ้างละ
พี่ชาลีทำอะไรพี่ไอ้จุกไม่ไม่เห็นไอ้จุกเลยอะพี่ชาลี เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเห็นมันเลยอะไอ้จุกอะ พี่ชาลีอยู่ปะ
แป๊บหนึ่งนะอยู่อยู่อยู่แป๊บหนึ่งอ๋อจุกเหรอจุกมันย้าย
ไอ้นะ อ๋อย้ายย้าย
ย้ายบ้าน
ย้ายบ้านแป๊บหนึ่งพี่เปี้ยวของแป๊บหนึ่งใช่จุกมันย้ายบ้าน
ที่อยู่เหรอ เออ อุ้ยเชี่ยกระตุกจัดเลยว่ะทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ย
ถ้ากะบอกว่าขายเงินแดงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามมา
ในในนี้มีใครไม่อยากเล่นนะ แบบของไม่พร้อมอะไม่ถามไงพี่
ได้
ไม่ได้บังคับอันเนี้ย
มีอะไรกันนะ
ไม่ไม่พี่อาจจะไปเล่นกับพฤษภาหนุกๆเฉยๆแต่แต่แต่ถ้าไม่แต่ถ้าไม่ไม่พร้อมก็ไม่เล่นก็ได้ไม่ว่ากันก็ตอนแรกนึกว่าเห็นที่ airdrop มันมีเป็นแบบสิบยี่สิบคนเลยสิบห้าคนตอนแรกกะจะไปเล่นแปดแปดเฉยๆเหี้ยเขาขอเออเขาขอสิบห้า
ตอนไหน
เขาขอยี่สิบพี่เลยบอกว่าเหลือสิบห้าได้ไหมแต่ถ้าคนเราไม่พร้อมจริงก็สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
ไม่อยู่พี่ไปเที่ยวข้างนอก
เออต้องบอกว่า ต้องบอกว่าไปเดิมพันแล้วแบ่งเงินคนที่ที่เล่นประมาณนั้น ถ้าไปเล่นอ่ะแต่ไม่น่าถึงแล้วว่าคุณเวสผมว่า cancel ดีกว่าไว้เฮีย
ผมไม่รู้ว่าจะตีกันนะผมจองตั๋วไปหลายวันแล้วอะโรงหนังอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันจันทร์มันมันเข้าใจได้ ไม่อันนี้พี่ไม่ได้บังคับพี่แค่แค่แค่หาคนที่อยู่ในเมือง
ถ้ารู้เรื่อง
หาแนวร่วมหาแนวร่วมในเมืองอะ
แต่นี่มันไม่ได้รู้เรื่องหน้าไง
เออเออ
คุณเติร์กลองนับดิใครจะเล่นตรงเนี้ย ผมว่ามันก็ได้อยู่
ผมว่าผมว่าไม่ถึงว่าสิบห้าคนเนี่ย
นับดิอาใครอยากเล่นอ่ะตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ขับแห้ง
แห้งแห้งจัดอะไอ้เหี้ย
สิบสิบเลยพี่สิบสิบเลยสิบสองสิบสองอ่ะพี่ สิบสองสิบสองแล้วจะมีลุ้นกว่าอีกพี่
เว้ย
เติร์กได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
นรอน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 
ได้อยู่แปลว่าโอ้ยเหี้ยเอ้ยไปบอกเขาพรุ่งนี้ดีกว่าไอ้เหี้ย กลัวกูกลัวไปแพ้เขาจ่ายตังค์เขาอีก
นะเสียงขาดครับ
ขอเลื่อนขอเลื่อน
ได้ยินแล้วนะได้ยินแล้ว
ว่าไงว่าไง
สิบแล้วเนี่ยตรงนี้ก็สิบแล้วเนี่ยคุณเติร์ก
ไอ้เหี้ยไฟของคนชุมคนชนกลุ่มน้อย
พี่ชาลีฟอีกสิบเอ็ดนี่ไง
ตัดร่อนออกตัดร่อนออกก็ได้
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
เดี๋ยวไอ้กะมาไอ้กะมาไอ้กะบอก
เห็นปะล่ะคุณเซิร์ชสิบสองก็ได้อยู่เห็นไหมล่ะ มันก็ได้อยู่คุณเซิร์ช
ได้อยู่ไหมวะ เออไอ้เหี้ยหลังจากนี้วันหลังจากนี้วันจันทร์วันจันทร์ไม่ต้องไม่ต้องทำเหี้ยอะไรสัตว์กูไม่เข้าเมืองเลยไอ้เหี้ยวันจันทร์อ่ะ กูไม่เล่นคุยแล้วไอ้สัตว์ อีกหนึ่ง เฮ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณดีเคนะครับ เราจะไปเดือนที่ห้านะครับขอบคุณนะครับ
นี่ไงนี่ไงทยอยมาแล้ว
โอเคแล้วพี่กูกระเด็น
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยแต่มันเยอะไปจริงว่ะสิบห้าคนอ่ะไอ้เหี้ยไปขอเขาลดดีกว่า
ไงก็นับก่อนคุณใจเย็นๆสิมันยังเหลือเวลาตัดสินใจอยู่
มันเยอะไปมันเยอะไป
อันนี้คือเล่นเล่นอะไรอ่ะ
ผมว่าสิบคนพอแล้วสิบคนที่ว่าไปไปขอเขาบอกว่าเหลือสิบคนได้ไหม
สิบห้าสิบห้าร้อยใบเนี่ย
ฮะ ร้อยใบ
สิบห้าคนเยอะไปว่ะไอ้เหี้ย พี่ตกสวัสดีครับพี่ ไม่คือผมผมไปอยากวันนี้มันแบบว่า อยากไปลองเล่นกับพฤษภาแบบว่าชนกลุ่มน้อยดูไงพี่ว่าแบบลองเล่นแบบสิบคนสิบสิบห้าคนอะไรเงี้ยมันจะ feel มันจะเป็นแบบไหน
เออ เออ พี่ลืมบอกไปเลย เมื่อวานรู้ก็มาก็ลืมบอก เออเหมือนกับว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงก็คือเขาจะรับคนใหม่ หมายถึงว่าแก๊งใหม่ๆอ่ะในเมืองเขาจะเออเราเองเขาจะรับใหม่แค่มันตอนนี้คนมันจะไม่สี่สิบ
เออ
ส่วนมากคนจะมาประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้า
เออใช่ใช่ใช่
ที่เขารับมา ซึ่งตอนนี้รูปแบบของของแก๊งอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเมื่อวานเขาเลยเรียกไปประชุม
เออ
อ่ะคราวนี้ก็คือมันจะกลายเป็นอืมคนกลุ่มน้อยเจอกันแล้วคราวนี้มันจะเป็นจำนวนจำนวนที่เท่ากันเจอกัน ไม่ใช่จำนวนที่แบบต่างกันแล้วเจอกันแล้วนะรูปแบบใหม่นะพี่คิดว่ารูปแบบใหม่ที่ที่กำลังจะเข้ามา แต่รูปแบบเก่าก็ยังอยู่นะหมายถึงว่าสี่สิบชนสี่สิบก็ยังก็ยัง
เป็นอีก tier นึงเหรอเป็นอีก tier นึงเหรอ
ใช่
เป็น tier ใช่ไหม
โอเค
ใช่อาจจะ
พี่เอ็กมันมันแอบฟังกูในช่องชัวร์ไว้ล้านเปอร์เซ็นต์วันนั้น
จะจะเป็นแบบนั้นก็ได้
ที่ผมพูดหน้าซีซีอ่ะพี่เอ็กมันฟังผมในช่องชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เสนอด้วยเนี่ยมันแอบสไนเต็มเต็มเออเออเออดีดีดีผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย
จะมีรายละเอียด
เออผมเห็นด้วย
นิดหน่อยตอนนี้แต่เมื่อวานพี่ให้เขาไปทำการบ้านเพิ่ม
เห็นด้วย
การที่ถ้าสมมติว่าแก๊งสี่สิบเจออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไงนะ
เออ
เขาน่าจะประกาศ
มาแล้ว
ไม่แต่เอาจริงๆเอาจริงๆผมมองว่าถ้าถ้ามันทำอย่างเงี้ยคนแบบว่าถ้าถ้าพี่เอกเขาทำแบบเนี้ยผมมองว่าคนเข้ามาสอบกันแบบว่าเขาก็อยากเล่นอ่ะเขาก็มีไฟอ่ะแต่ถ้าสี่สิบผมมองว่ามันมันมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยอ่ะยุคเนี้ยจริงๆนะ
คนเล่นนะ
เซิร์ชครับ
ครับ
เขามาติดเขามาติดต่อหน้า
พฤษภาว่าไงครับ
เรียกเซิร์ชนะ
เอ่อ
โอ้โหกระตุกว่ะ
กี่กี่คนดีครับพี่เซิร์ฟฟังผมจะได้มามา
เฮ้ยพี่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 ขอสักสิบสองได้ไหมตอนเนี้ยได้ไหม
สิบสองใช่ไหมครับ
ได้ครับสิบสองคนได้ไหม
ได้ได้ครับขอขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมครับ
เอาได้ครับเอ่อสามสองเจ็ดสี่สามหกครับอยากลองเล่นกลุ่มคนน้อยๆดูไงอยากลองเปลี่ยน feel ไงเอ้ยเอ้ยแต่ดีแต่ดีหมายถึงก็ดี ดีครับดีผมผมว่าดีครับมันดีมันดีกับเมืองโอเคครับผมขอบคุณครับได้ครับได้ได้เฮ้ยสิบสองคนเองคุณเวสสิบสองคนเองคุณเวส
มีภาพ
กี่ใบเอาก่อนกี่ใบ
หลังรีมาเหลือหกนะไอ้สัตว์เหลือหกอีก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาเขาของเขาโคตรเยอะเลยเว้ย
คุยกันก่อนนะ
กี่ใบ
ไม่ไม่เล่นไม่จำกัดใบพี่
ไม่จำกัด
เจอครับ
อ๋อเล่นจบ
ว่านะ
นะนะอาจจะเล่นไม่ได้นะ
ได้ครับได้ได้ครับได้ได้
เย็นเลย
ได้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 ครับได้
เช้าขออภัยจริงขออภัยจริงอยากเล่นนะอยากเล่น
เฮ้ยคุณเวสถ้าคนไม่ครบจริงๆก็บอกเขาเลื่อนไปพรุ่งนี้แล้วกัน
ถึงถึงเชื่อผมดิถึงถึงคน
ถึงเลยถึงแล้วมีคนอยู่
ถ้าพรุ่งนี้พี่มองว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้แต่ถ้าวันนี้มึงก็จะเห็นได้เฉพาะแค่แค่ช่วงนี้แหละแค่ตรงนี้แหละ
ดูตอนพี่ทำไม
วันนี้วันจันทร์
คนอื่น
ได้วันจันทร์ได้วันจันทร์
วันหยุดวันนี้วันหยุด
ไม่หลังจากนี้ก็กูก็รู้ไว้เลยว่าวันจันทร์กูก็ไม่มาเลยอ่ะกูไม่เข้าเลยอ่ะไอ้ตัดจบไอ้เหี้ย
ไม่แต่ลุงเขาบอกว่าต้องมา airdrop ไงวันจันทร์
ไม่ใช่วันจันทร์
วันจันทร์ให้วันจันทร์เพราะว่าหยุดก็คือหยุดวันจันทร์ไม่ต้องมา airdrop
ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร
เออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ถ้าปล่อยให้หยุดแต่เสือกต้องมา airdrop อย่างนั้นจะหยุดทำไมวะ
อ๋อ
กูถามหน่อยสองทุ่มมาสี่ทุ่มมาแล้วแล้วไงโอ้โห
สรุปเหมือนเดิม
แต่เอาจริงแต่เอาจริงๆเราต้องคุยเรื่องไอ้การเมินดักแชทว่ะพี่แบบว่ามีใครฝัดอะบางทีผมน้องฝัดผมยังมาเลยนะไม่ว่าจะเป็นมาตินหรือใครอะไรแบบเนี้ยคือการเรียกรวมในดักแชทมันก็คือการเรียกรวมมามาแล้วไม่ทำอะไรก็ว่าอีกอย่างหนึ่งอะไม่ใช่ว่าเห็นแล้วไม่มานี่ไม่ค่อยโอเคเลยอะต้องคุยกันว่ะ
มันเป็นอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วอะเรื่อง
เออ
แชทอะ
มันต้องคุยกันอะมาแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วบอกว่าเออผมไม่ว่างหรือว่าผมไม่เล่นหรืออะไรเงี้ยให้มันเรื่องรู้เรื่องราวหน่อยอะจริงๆตอนมาตินปัดดักแชทรวมทำงานแก๊งกูก็กูก็เห็นเหมือนแบบไม่เห็นมีใครกระตือรือร้นแบบ ที่จะมาแบบตามตามเวลานัดที่จริงแล้วมันควรจะมาเลยนะ late ได้สักสิบนาทีก็ก็ก็ถือว่าไม่แย่ห้านาทีไม่แย่ไม่ปล่อยเบอร์แบบแบบเนี้ย
ถ้าอันนี้คือเฮียไม่อยากจะพูดแต่ถ้าให้พูดตรงๆนะคือความสำคัญของคนเรียกต่างกัน
เออจริงจริงจริง
ถ้าเป็นลุงน่าจะมากันหมด
ใช่
นั่นแหละมันมีแค่นั้นเลยเว้ย
เป็นลุงไม่ทันเรียกเขาก็มารอแล้ว
เออ
นั่นแหละแค่นั้นเลย
ไอ้การปัดดักแชทอะใคร
มันเป็นการเคารพกันซึ่งกันและกันในแกงแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องแค่นั้นเลยนะตอนนี้นะ
เอาจริงๆเอาจริงๆคือดักแชทอะใครฝัดแม่งก็ควรจะมาเว้ยแม่งไม่เกี่ยวหรอกว่าซีไหนอะผมว่า
อ๋อพี่เห็นแล้วแต่ว่าพี่รอเมลอนเมลอนเออเซิร์ฟมันแตก
ต้องต้องรอคุยอะใช่รอเรื่องนี้ต้องรอคุยไม่ไม่มันเรื่องราวมันมันเกิดหลายรอบแล้วพี่พี่ชาลี
ใครมีปัญหา
ไม่ว่าจะใครจะฝัด
เขาต้องการความช่วยเหลือแต่ที่พึ่งสุดท้ายเขาช่วยไม่ได้เขาก็ไม่รู้จะไปเชื่อใคร
คือถ้ามีปัญหาก็คงไม่ฝัดดักแชทหรอกเอาจริงๆแล้วคือที่เขาฝัดเพราะว่าเขามีปัญหาอยากให้มาจริงกันจริง
อ่าใช่ใช่ใช่เข้าใจ
แต่คุณเวสคุณเวสผมบอกให้ซึมโกจัดเลยว่ะผมว่าล้างไม่ดีเปล่าเดี๋ยวไปบอกเป็นสภาแล้วก็ไอ้นี่ดีกว่า พรุ่งนี้ดีกว่าคุณเวท
โดนก็โดนเลย ไม่ถ้าโดนก็โดนเลย
เว้ยคุณเวท
พอพอพอ
คุณเวทมัน
อะไรอ่ะ
ไม่คือผมผมอ่ะจะไปเล่นชนกลุ่มน้อยพี่แบบว่าอยากลองเล่นแบบว่าไฟเล็กๆดูไงว่าว่ามันจะภาพประมาณไหนก็เลยไปท้าพฤษภาเล่น
เล็ก
สิบสิบสอง
นี่ไง
สิบสองสิบสองแบบสิบสองสิบสองอ่ะสู้กับเขาคืนเดียวจบอะไรเงี้ย
มึงควรจะต้องมาเรียกคนก่อนแล้วค่อยไปนัด ไม่ใช่มึงไปนัดก่อนแล้วมึงไปเรียกคน
ไม่ก็ผมดูใน airdrop ไงพี่ความน่าจะเป็นมันมันมัน
มึงต้องบอกตั้งแต่ใน airdrop
เออไม่บอกใน airdrop ไงเขาเข้าใจแค่นั้น
ใช่ไหม
ไอ้นะพี่ชาลี
เขาเขาเยอะไหมเขาเยอะปะ
เขาเยอะเขาพร้อมตลอดเลยเขาเขาพร้อมเขายืนกันแนบบักเลยตอนผมไปหน้าบ้านเขาเขาเรียกมาแบบปุ๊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 บเลยนะคุณเบนแป๊บเดียวนะคุณเบน แล้วไปหน้าบ้านเขาห้าทีเขาเรียกเขาเกณฑ์คนมาแป๊บเดียวอ่ะเต็มหน้าเต็มหน้าเราเลยอ่ะ
ก็อืมเฮียเดี๋ยวมันก็จะไปคิดกันเยอะอีกหมายถึงว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะจะคิดกันตรงที่ไอ้เฮียเอ้ยของเล่นก็จะไม่ค่อยมีอันนี้แหละคือสิ่งที่พี่คิดว่ามันน่าจะคิดกันทุกคนถ้าที่มันไม่มานะ
อืมไม่แต่มันยังไม่รู้เลยนะว่า
หนีได้หนีอ่ะ
ไม่แต่แบบ
หนี
แต่แป๊บนึงนะพี่แต่มันยังไม่รู้เลยนะว่าผมเรียกเรียกมาเรื่องอะไร คือมันไม่มาตั้งแต่แรกนะ
มันรู้
ไม่ไม่อันนี้คือมันกำลังหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่ามันรู้แล้วแล้วคนที่จะเล่นน่ะมันก็จะคิดต่อเพิ่มอันนี้คือในสิ่งที่พี่คิดว่านะ
อืมไม่อันนี้คือผมไปเล่นแล้วมันมีเดิมพันไงสองล้านมันแบ่งแบ่งให้ได้อยู่มันก็แบ่งหารสิบสองไงก็ไม่ได้เอาเข้าแก๊งซะหน่อยอันเนี้ยเอาอันนี้ไปหาเล่น story นัดเขาเล่นเอาเดิมพัน
กูได้อยู่แล้วกูได้กูไม่มีปัญหา
ได้มีปัญหาเนี่ย
แต่ไม่น่าพอว่ะแต่เขาเข้าใจแต่เข้าใจแหละวันจันทร์รอบหน้าก็ต้องระวังกว่านี้ได้
วันอื่นก็ขนาดนี้มึงไม่ต้องบอกวันจันทร์หรอกไอ้เหี้ย
ไม่ไม่นะ
วันอื่นก็ขนาดนี้
ไม่นะพี่ตอนมีเรื่องกับไดมอนด์ล่าสุดมันก็มากับผมเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวลองเรียกพรุ่งนี้ดูดิ
เออ
ช่วงเวลาเดิมเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยลองดูกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
วันอังคารก็หยุดพี่
เอ๊ะวันอังคารเออใช่กูลืมบอกไปวันอังคารก็หยุดไม่ใช่พรุ่งนี้
ใช่วันอังคารก็หยุดพี่
ใช่เหรอ
แล้วก็
หยุดสองวันติดเลยเหรอ
น่าจะหยุดยาว
ใช่เราหยุด
เหมือนกัน
จันทร์อังคารนะ
แต่สิ้นเดือนแล้วก็จะมีหยุดยาว
ไอ้เหี้ยจะอาจะจันทร์ก็พอแล้วอังคารทำอะไรแดกกันนะชิบหาย
พี่เซิร์ฟพี่เอเล็กกับโคอิก็สกอร์ก็สิบกว่านะพี่
คืออะไรวะ
จะใกล้จะใกล้จบอะเอาก็ถ้าเอเลสจบกับโคอิเราจะตีต่อไม่ใช่เหรอพี่ที่ไปคุยวันนั้นนะพี่
รอเดือนหน้าไงรอเดือนหน้าก็ได้
อันนั้นไม่รู้อ่ะนั้นลุงคุยอ่ะก็ต้องให้ลุง
ใส่ได้หมดแหละ
ลุงเขา
ลุงบอกว่าจะชิงอันดับด้วยมั้งที่เอเลสเขาบอกกับผมมาประมาณนั้นชิงอันดับอันดับหกของเขามั้งอันดับเจ็ดเทพ
พี่ชาลีเราบังไปไหนอ่ะบังบอกอยากเล่นจัดไปไหนอ่ะมามาซองงอแซงแงผมเมื่อคืนอ่ะ แต่วันนี้ไม่ไม่อยู่นะวันนี้ แต่วันจันทร์
เป็นเรื่องของเมื่อวาน
เออไม่เห็นมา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 ขยายขยอผมหาเลี่ยหน่อยหาเลี่ยหน่อยอันนี้ไม่อยู่แล้ว
ไปโรเพร้อยแล้วเปล่า
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นใจคอไม่ดี
ฉันว่านะเราควรจะไปเดินเล่นสักพักหนึ่งเถอะ
นะเพราะว่าเราควรต้องไปอย่างนั้นแล้วนะ
คุณเวสผมว่านะ คุณคุณต้องไปคุยกับวินเทอร์เฟลคุณน้อยผมว่า คุณเทอร์เฟลมาคุณเล่นวินเทอร์เฟลมาผมเห็นอะตอนเนี้ยดูธนาคารเนี่ยมาเนี่ยยังอยู่นะแต่วินเทอร์เฟลเนี่ยผมเห็นคุณคนเดียวเนี่ยคนเนี้ยตอนเนี้ย
ไม่มันไม่อยู่กันตอนเนี้ย
ผมไป เอ้ยเดี๋ยวเราไปแบกเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่แบกหน้าไปหาพฤษภาบอกพรุ่งนี้ดีกว่า ไอ้เหี้ยไปแยกย้ายดีกว่าแยกย้ายดีกว่าเดี๋ยวผมเอาศักดิ์ศรีไปทิ้งลงคลองเองเดี๋ยวผมไปคุยกับเขาเอง ไอ้เหี้ยแยกย้ายดีกว่า
นี่ไงไม่คนแล้วนี่ไง
แยกย้ายดีกว่าแยกย้ายดีกว่า ไอ้เหี้ยอย่าฝืนเลยมึงเชื่อกูดิเรามันคือชะตาที่มีอ่านเลี่ยงเว้ยตอนเนี้ยอย่าฝืนเถอะไปเถอะ ไอ้เหี้ย
ไม่คุณเซิร์กเล่นที่มีไง
แยกย้ายเถอะ
หรือว่าฝึกฝึกคนในแก๊งอะเนี่ย
พอเอ้ยเหี้ย
ฝึกแบบจำนวนแล้วก็
พอเออ
ตายตายแล้วชุบไม่ได้ด้วย
อะไรวันนี้
พอเอ้ยเหี้ยมันมันไม่ถึงคือมันไม่สามารถถึงสิบสองคนได้เราก็อย่าฝืนให้มันถึงคุณเวส
เหมือนเหมือน training อะ
ไม่สามารถรีไปได้แบบ คนน้อย
ได้เหมือนแต่ก่อน
เนี่ยตรงนี้ก็สิบสองอะเนี่ยคุณเซิร์ก
ถ้าถ้าสมมติเราโดนเราโดนฆ่าก่อนที่หลอดมันจะเต็มอ่ะก็คือก็ยกเลิกเลย
เลยไม่ไหลใช่
ต่อให้หลอดมันจะขึ้นเต็มตอนมันตายก็จะไม่
สามารถ
ก็จะไม่เกิด
เหมือนแต่ก่อนแล้ว
ใช่
โอ้ยอย่างเงี้ยยืนรอเลยยืนรอแทงอย่างเดียวเลย ไม่ต้องบูทแล้ว
คอมเป็นอะไรวะไอ้สัตว์เอ้ย
เล่นยากนะผมว่า
ใช่แต่ถ้าคนน้อยอ่ะกลับมารียาก
เล่นยากก็ตัดสินกันแค่ไม่มองว่าสองสามเคสแล้วตัดสินแพ้ชนะแล้ว
หมายหมายถึงว่าชุบพี่ชุบแพทใหม่อ่ะ ใช่ใช่
ชุบแพทใหม่คืออะไรหรอ
มันมันชุบแล้วถ้าสมมติว่าตาย
อ๋อก็ต้องปกติดิมันก็ดีแล้วนี่อันนั้นอ่ะ มันก็ดีแล้ว
แต่แต่
แต่ให้หลอดขึ้นมาก็ไม่เกิด
ทุกทีหลอดขึ้นแล้วมันเกิดชัวร์ไงพี่
ใช่ใช่ก็คือเกิดแน่เออเออมันก็ดีแล้วมันควรจะเป็นแบบนั้นเว้ยเพราะว่าตอนนี้ต้องต้องยอมรับว่ามันกว่ามันจะปิดไฟใหญ่ได้แทบไม่มีโอกาสเลยเว้ยเพราะว่าเพราะว่ามันตายแล้วมันชุบต่อไง
เรื่อยๆมีคนเกิดต่อเนี่ย
คือแค่มันขึ้นท่ายืนก็เกิดร้อยแล้วอะแค่แบบว่าขึ้นท่ายืนแบบเนี้ยแบบพอปั๊มเสร็จอะก็เกิดแล้ว
ชุบไม่เหนื่อย เดี๋ยว ตายแล้วตายเลยอ่ะพี่อะ
แต่สไลด์แต่สไลด์ได้นะ ตอนหลอดขึ้นสไลด์ได้นะ
สไลด์เสร็จมันก็ตามปาด
ดีแล้วเดี๋ยว คุณเวท เอาคุณเวทเอาเอาไอ้เหี้ยพวกวินเทอร์เฟลอ่ะมาให้ผมเห็นหน่อยได้ปะไอ้เหี้ยโชคไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตัวแข่งที่เคยแข่งกันอ่ะ
พี่โชคอ่ะ
ไอ้สัตว์
ถือมาเช
กูไม่เคยเห็นเลยไอ้เหี้ยตัวไอ้ตัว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 ดันเนี่ย
ไอ้เหี้ยว่ะ
แรงไหมล่ะร้องดิร้องดิ
อ่ะหอกเรากูฟันคืนไหมเหมือนกันมาเชเหมือนกัน
มาเจเหมือนกัน
โอเคขอให้เป็นวันที่ดี
เวทพรุ่งนี้คุณเวทพรุ่งนี้ดีกว่าคุณเวท พรุ่งนี้ดีกว่าสิบสองคนอ่ะพรุ่งนี้ดีกว่า สิบห้าดีกว่าพรุ่งนี้สิบห้าด้วย
พรุ่งนี้หนักเลยหนักกว่าวันนี้
หนักเลย
ทำไมอ่ะ
รู้ละรู้ละจะเจออะไรพรุ่งนี้ไม่มา
พรุ่งนี้ไม่มาเลยเหรอ
เช็คได้ไงวันนี้ไม่มีคนพรุ่งนี้
ไม่ก็เอา line up นี้เลยคุณกลัวเหรอ
ไม่ มันรู้ตั้งแต่วันนี้แล้วว่าจะโดนอะไรอ่ะว่าจะทำอะไรอ่ะมันรู้แล้ว ตอนนี้มันรู้หมดแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่หนาก็ไม่อยู่พี่ชาลีก็ทำทำงานอยู่เนี่ย
ไม่มีรถนะวันนี้เลยล่ะว่าง่ายๆเชื่อดิ
พรุ่งนี้มา
วิ่งมาจากกล้วยอ่ะ
เออไม่แต่ไม่แต่แบบนี้มันดีแล้วเว้ยการการที่ฝัดดักแชทเราเราควรจะมากันเว้ยไม่ว่าใครจะเรียกก็ตามอ่ะมันมันคือการเรียกดักแชทมันคือมันมีเรื่องเว้ย มันไม่มันมันต้องมา
กูไม่ได้เมินแค่รถกูหาย
เออนั่นแหละ
อ้าว เลยขึ้นไม่ได้
กี่คนอ่ะมีกี่คนอ่ะ
รถมันหาย
เด็ก
ไม่พอพี่
พอไม่พอ
อย่ามาบืนเลยเยี่ยผมไม่อยากบืนแล้วไปเถอะแยกย้ายกว่าพี่ไปเดี๋ยวผมไปคุยกับพฤษภาเขาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอนก็ไม่อยู่นี่
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยนัดไอ้พวกตัวตัววินเทอร์เฟลไว้ไปเวทเหี้ย
พรุ่งนี้ก็ไม่อยู่อีก
จัด
อายอับอายดิเหี้ยจะเป็นจักรพรรดิไอ้สัตว์ควย หาคนเล่นสิบ้าคนอ่ะ จะจะกลับไปยิ่งใหญ่เหมือนเดิม ยิ่งใหญ่ที่ไหนวะไอ้เหี้ยกระทิงมาดูพิวหรือเปล่าวะไอ้สัตว์ อ่ะยิ่งใหญ่ไหนวะคุณเวท
มันหาของกันอยู่หรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
มันเจอศึกหนักมาไง
อับอายว่ะเฮีย เว้ย คอมเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮียกระตุกยิบหายอ่ะ อ๋อที่มันกระตุกเพราะว่าไอ้นี่เว้ยผมล็อก เอฟ พี เอส นี่หว่าแล้วเนี่ยนะ โอ้ เฮียเหนื่อยใจว่ะไอ้สัส โอเคน่าจะหายละ
เซิร์คทำอะไรน่ะ
ผมทำปลดล็อก เอฟ พี เอส มันกระตุกเพราะว่า หายละหายละน่าจะหายละ หายละหายละหายละมันกระชากเพราะว่า นี่เชี่ยอายกูเลยพูดอะไรผมเตรียมคำพูดก่อน เออเป็นว่าคนที่ผมอยากให้เล่นด้วยเขายังเขาวันนี้เขาเผื่อไม่มาผมก็เลยขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม
<laughs> พูดว่าอะไรนะบอกว่าอะไรนะ
คนที่ผมอยากจะให้เล่นในแก๊งด้วยเขาไม่มาลุงเนี่ยเลยอยากอยากให้พรุ่งนี้ได้ไหมอาติอาติดีกว่าอาติดีกว่าเพราะว่าจันลุงอยู่อยู่แล้ว เออไปไปไป พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ดีกว่าสิบห้าคน
เขาจัดเลย
เว้ยไอ้เหี้ย หง่ำจัดอะไอ้สัตว์กูพูดเลย คุณเวส
เราไปท้าเขายังเก่า
ไม่บอกชื่อดีกว่าบอกว่าคนที่บางคนที่อยากให้เล่นไม่มา พรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่ะ โอ้
โอ้
โอ้โหเยอะอยู่กัน
โห
<laughs> ดู
โทรโทรไปถามดิ
เออ เอ้ยเอ้ยใจเย็นบัฟไหมครับเนี่ย เอ้า เออครับ เห็นรถป่ะครับ เอ้า ไอ้นี่ไม่เห็นรถป่ะน่าจะไม่เห็นป่ะคุณเว
มันเห็นมันตั้งใจชนไม่งั้นมันจะชนเราได้ไง
ใครวะ ไม่ได้ชนเราแต่พี่อะไรวะ
ครับ
มันรู้อะไรวะ เออเออพฤษภาครับพอดีว่าเซิร์กจะขอขอเลื่อนวันเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับเพราะว่าวันนี้เหมือนจะมีคนที่อยากให้เล่นเขาไม่อยู่อ่ะ
อ๋อได้ได้ครับไม่เป็นไรครับพี่เซิร์
อ๋อเอาได้ครับขอบคุณครับพรุ่งนี้เอ้าไม่เห็นตัวนี่พี่ไม่เห็นตัว
เรื่องคนเรื่องอะไรเหมือนเดิมหรือว่าค่อยคุยใหม่พรุ่งนี้ครับ
อ๋อได้ครับได้ขอบคุณครับแต่อยากเล่นกับพฤษภาอยู่แล้วแบบว่าอยากเล่นมากๆครับอยากเล่นมากๆโอเค
โอเคครับ ได้ครับเอาเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับพี่เซิร์ฟเดี๋ยวคุยรายละเอียดกันอีกทีสามทุ่มก็ได้ครับ
โอ้ขอบคุณครับ อ่าได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่เซิร์ฟ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากไปเวสไปคุณเวสไปคุยง่ายจัดพฤษภาคุยง่ายจัด คุยง่ายจัดเชี่ยอายไป <laughs> คุยดูความพร้อมพร้อมเพรียงความเบิกรถความอะไรเขาดิคุณเวส เหี้ย
รออะไรเขาเตรียมคนเตรียมคุยกันแล้วเนี่ยโอ้
คุย คุยบอกอะไรนะจะกลับไปเจอจักรพรรดิไม่บางทีเราหยุดอะแต่ความจริงมันก็แบบมันก็แบบไม่ใช่ว่าหยุดไปเลยปะวะมันก็ต้องมีคนอยู่ในเมืองบ้างปะวะใช่ปะคุณเวสถ้าตามตามความแบบว่าความความความเป็นจริงอะใช่ไหม
อืม
มันมันควรจะมีคนถึงประมาณสิบกว่าคนยี่สิบคนนะเว้ยแบบสิบห้าคนยี่สิบคนมันต้องสิบห้าคนขึ้นอะเอาจริงเว้ยต่อให้มันเป็นวันหยุดแก๊งอะแต่คนในเมืองอะมันมันก็ต้อง rotate กันเข้าเมืองบ้างปะวะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่า ไม่อยู่กันเลยอะ อับอายว่ะไอ้เหี้ยอับอายวะ อับอายว่ะคุณเวท